ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ summer sale กับ Nissan Navara NP สามร้อย ปี สองพันสิบแปด ไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเมตรอ่าราคาพิเศษนะครับ ราคาเฉพาะคนซื้อเงินสดนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และพิเศษยิ่งกว่านั้นสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะลดเหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นยังไม่พอ ค่าจัดค่าโอนคนละครึ่ง ประกันภัยชั้น สอง บวกคนละครึ่ง และใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะ เจ็ดสิบสอง งวด สาม งวดแรกช่วยค่างวดอีกคนละครึ่งอ่าอย่าช้านะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้รถสวยอยู่ไม่นานนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมรีวิวฉบับเต็มกันต่อเลย สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกันอีกครั้งหนึ่งนะ กลับมาถึงคิวรถกระบะสายพันธุ์แกร่งอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ หลายๆคนนะฮะ ติดใจนะครับ Nissan Navara NP สามร้อยนะ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ เป็นปิกอัพที่บรรทุกหนักได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ ใครที่ไม่ทันนะ คันที่แล้วนะ ใครไม่ทันสีส้ม สีดำ สีเทา สีขาว วันนี้มาอีกแล้วนะ สภาพบอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันนะ ได้สีบรอนซ์เงินด้วยสว่างเวลาขับกลางคืนนี่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับรถเด็ดประจำสัปดาห์ในวันนี้นะฮะ สองพันสิบแปด Nissan Navara NP สามร้อย ต้องกราบขออภัยนะ ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยววันนี้ขอรีวิวกันแบบเบาๆ ชิวๆแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวโปรโมชั่นจัดหนักเหมือนเดิม อ่าคันนี้นะครับเป็นกระบะแคปนะดีเซล สองจุดห้า อี นะแคปเปิดได้นะฮะผลิตปลายปี สองพันสิบแปด นะ จดต้นปีนะ จดมกราคม สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์สามหมื่นเท่านั้นเอง รถบ้านมือแรกมือเดียวนะ แต่เป็นรถยึดไฟแนนซ์นิสสันลิสซิ่งนะ เพราะฉะนั้นมี VAT อีกแล้วนะ ภาษีนะหมดมกราปีหน้า หกสี่ เลยนะอ่ะคันนี้มารีวิวพร้อมๆกันเลยนะ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเพิ่งมาใหม่ๆเนี่ยเราล้างเสร็จใหม่ๆรีบมามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะ สีนี่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เก็บงานเลยเลยนะ เดี๋ยวให้ดูกันแบบเดิมๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวให้ดูกันว่าชอบไม่ชอบนะ เดี๋ยวเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงอ่ะคันนี้นะมาด้วยสีบรอนซ์เงินสดใสสวยงาม มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซีนะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด รถใหม่ป้ายแดงนี่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวบอกให้ราคาเท่าไหร่นะ กระจังหน้าก็มาแบบเดิมๆนะฮะ เป็นโครเมียมเลย ไฟหน้าเดิมๆนะ ไฟหน้าใสๆนะ ไม่ค่อยได้วิ่งกลางคืนนะ รถใช้งานแต่กลางวัน ไม่หมองนะจ๊ะ ตัว E ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะฮะอันนั้นต้องตัว V นะ ก็ผิวพรรณสวยงาม สีเดิมๆบางๆ ใสๆนะ ดูแล้วใช้รักษามากๆเลยนะครับ กระจกมองข้างโครเมียม มือจับเป็นโครเมียม อ่ะมาดูล้อหน้ากันก่อน สวยงามนะฮะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างสวยงาม นะล้างเสร็จใหม่ๆนี่สะอาดสะอ้านนะช่วงล่างนี่สวยงามนะจะสังเกตว่าน็อตเดิมนะไม่มีสลไม่มีสนงสนิมอะไรเลยนะสวยงามนะไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรไม่มีนะสวยงามนะฮะดูมองได้ทะลุไปถึงห้องเครื่องข้างในเลยนะทุกอย่างเดิมๆ original นะ น้องๆรถใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะ ดอกยางก็ยังสวยๆคมๆกริบกริบดอกลึกมากๆเลยนะว่าใช้แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะดอกสวยคมกริบใช้ได้อีกสักสองปีนะสบายๆยางของ Bridgestone นะฮะ ยางให้มาที่เบอร์ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก ตามสเปคเดิมเลยนะฮะ Bridgestone Duella ยางก็ปี สองพันสิบแปด สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะทั้งสี่เส้นเลยสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด ปี สองพันสิบแปด ล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะฮะล้อแม็กก็เดิมๆสวยงามนะยังไม่มีร่องรอยของการเบียดชนอะไรนะเป็นแม็กหกรูนะครับแม็กอลลอยนะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะอ่ะคันนี้นะผิวพรรณสวยใสนะฮะเดิมๆนะผิวบางๆยังไม่ได้เก็บสีอะไรสวยงามฟิล์มมีรอบคันเรียบร้อยนะตัวนี้เป็น วี จี เอส Turbo ด้วย Turbo แปรผันและจากนิสสันเลยเป็น cab เปิดได้นะฮะ ข้อดีของ cab เปิดได้คือภาษีปีละพันถูกมากๆนะถ้าสี่ประตูอาจจะแพง เพราะภาษีประตูจะเสียภาษีเท่ารถเก๋งนะฮะคันนี้เปิดมาแล้วนะจ๊ะก็เป็นสเปคเดิมเป็นเบาะกำมะหยี่นะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันก่อนดีกว่ากระจกเดิมของนิสสันนะครับทุกบานของนิสสันหมดนี่ก็กระจกเดิมของนิสสันนะเปิดมาแล้วนะ Smart Cab รุ่นนี้ดูง่ายนะเพราะว่าเปิดมาจะเห็นโครงสร้างเห็นน็อตเลย เห็นตัวอักษรคมๆกริบกริบเม็ดอาร์คมีเม็ดอาร์คตึ๊ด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 นะตัวอักษรคมกริบน็อตไม่มีรอยถอด นะครับทุกอย่างเดิม original อ่ะเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คกันนิดหน่อย ขอดึงนิดนึงอึ๊บ น่าจะยังไม่เคยมีใครดึงนะเพราะว่าแน่นมากแน่นปักนะ น่าจะโอ้โหเสียงดังปัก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 เลยนะดึงออกมาในเสียงดังปัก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 เออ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 เพื่อท่านผู้ชมผมดึงให้ดูเลย นะอ่านี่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  นะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามเดี๋ยวผมต้องมานั่งใส่ให้ท่านผู้ชมอีกนะเนี่ย ดึงให้ดูกันเม็ดต่อเม็ดแบบนี้เลยน็อตเดิมไม่มีขยับนะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเคาะทุกอย่าง original นะฮะโอเค ด้านในก็กว้างขวางสะดวกสบายนะเดี๋ยวมาดูล้อหลังกันต่อกระบะเดิมๆนะฮะ ผิวพรรณเดิมๆบางๆใสๆนะล้อหลังเป็นดรัมเบรกตามสไตล์รถกระบะนะ ล้อหลังล้อแม็กจะมีรอยนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ลึกไม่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 ถึงกับถลอกอะไรมากมายเป็นคราบเดี๋ยวขัดก็ออกนะเป็นหกรูดรัมเบรกยางก็เบอร์เดียวกันนะฮะขอบสิบหกยางปีสองพันสิบแปดสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ด Bridgestone Duella ยาง สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก นะฮะ ดอกยางสวยๆ คมๆ กริบๆ ยังนิ่มๆ ใช้ได้อีกสัก สอง ปีสบายๆ แชสซีสวยงาม นี่ดูกับผมต้องดูให้ถึงแชสซี ถังน้ำมันอะไรไม่มีคราบสนงสนิมอะไรไม่มีเลยนะ ทุกอย่างเดิมหมด ล้ออะไรยังไม่เคยลงพื้นเลยนะ ของห้างเดิมๆเลยนะ แหนบแหนบสวยงามเดิมๆจากโรงงาน ด้านบนก็มีพื้นปูกระบะของนิสสันเดิมๆจากโรงงานนะฮะอาจจะมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้าง แต่ถือว่ายังสวยนะ ไม่ได้บรรทุกหนัก ไม่ได้บรรทุกโหดอะไรขนาดนั้น ก็รถใช้งานนะ สองปีก็ต้องมีริ้วรอยอะไรกันบ้าง ด้านหลังก็เป็นตัว E นะ อาจจะมีรอยขีดข่วนจากการขนของบ้าง อันนี้ของเดิมจากโรงงานเลยนะ ให้ดูกันแบบเดิมๆนะครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อน เดี๋ยวดูด้านล่าง ให้ดูความสวยงามของช่วงล่างรถกระบะคันนี้นะฮะ รถอายุรถแค่สองปีแชสซีสวยงามแหนบเดิมไม่มีร่องรอยของสนิมหรือชนหนักใดๆทั้งสิ้นเพลาเดิม สวยงามล้ออะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยมั้งเนี่ย นะมีกล้องหลังให้ด้วยนะฮะตัวนี้เป็นตัว E นะฮะฝาท้ายก็ตะเข็บเดิมสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะดูได้เลยนะครับ นี่น็อตเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามทั้งสองฝั่งนะน็อตเดิมๆอ่ะมาดูด้านขวากันต่อนะท่านผู้ชม ด้านขวาก็ผิวก็ยังบางๆใสๆตรงนี้มีรอยขีดข่วนนะเดี๋ยวทำสีให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเก็บสีให้มีรอยขีดข่วนตรงนี้ นะฮะแต่ว่าที่เหลือยังเดิมแต่เวลาทำเดี๋ยวมันต้องทำทั้งชิ้นนะไม่ต้องตกใจเขาเขาทำแค่ตรงนี้ไม่ได้มันต้องสาดสาดทั้งกระบะนะอ่ะด้านนี้ก็สวยงามฮะแชสซีสวยงามไม่มีร่องรอยของสนงสนิมอะไรนะสวยงามมากอ่ะมาดูประตูหลังขวาและแคปอันนี้ไม่มีรอยประตูไม่มีรอยแก้มไม่มีรอยนะมือจับเป็นโครเมียมนะครับเปิดมาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูสติกเกอร์ก่อนด้านในก็จะต้องพบกับสติกเกอร์บอกลมยางอันสวยงามไม่มีร่องรอยของการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับประตูเดิมนะเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คตึ๊ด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 กระจกเดิมของนิสสันมีฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดตัวอักษรคมกริบนะเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีรอยถอดตัวอักษรคมกริบนะอ่ะเม็ดอาร์คที่ตะเข็บบ้างอึ๊บมันดึงยากนะเพราะว่ารถเพิ่งมานะยังไม่เคยมีใครมาดึงนะฮะเพิ่งมาใหม่ๆผมน่าจะเป็นคนแรกเออของคันนี้ที่ได้ดึงดึงออกมาแล้ว แป๊บหนึ่งอึ๊บ อึ๊บ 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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห เนี่ยเม็ดอาร์คสวยงาม เพื่อท่านผู้ชมผมดึงได้อึ๊บอึ๊บนี่โอ้โหเสียงดังปัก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 เลยนะ นี่เม็ดอาร์คของเดิมๆจากโรงงานนะฮะ นี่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 นะรุ่นนี้มีเอกลักษณ์คือจะมีสติ๊กเกอร์บอกเลขเครื่องเลขตัวถังตรงนี้นะก็เดิมๆไม่มีร่องรอยของการแกะแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะฮะเครื่องยนต์ วาย ดี ยี่สิบห้า ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ตรงนี้นะสวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะว่าจะสวยแค่ไหนอ่ะมาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอายุรถสองปีเลขไมล์ สามหมื่น โลมาด้วยหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมเครื่องยนต์เดิมๆ original จากโรงงานนะเม็ดอาร์คโอ้รุ่นนี้สีเทานี่มองเห็นเม็ดอาร์คเด่นชัดมากเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูปคมน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมนะน็อตเดิมไม่มีขยับนะรูกลมรูคมนะเม็ดอาร์คด้านล่างสวยงามนะครับนะสภาพเครื่องยนต์ใสๆปิ๊งปิ๊งมีเบรก เอ บี เอส ด้วยนะฮะสภาพเครื่องยนต์ใสๆนะฮะสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคานหน้าเดิมรุ่นนี้คานหน้าจะเป็นเหล็กสีดำนะฮะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรูกลมรูคม นะฮะคานโอ้รุ่นนี้คานมองเห็นง่ายมากเลยฮะเนี่ยฮะ อ่าเดิมๆหมดนะไม่มีรอยเคาะนะไม่มีรอยพ่นใช้รักษามากๆน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะไฟหน้าเดิมของนิสสันเลยรูกลมรูคมนะไฟหน้าเดิมต้องมีโลโก้นิสสันตรงนี้นะไทยแลนด์เนี่ยผลิตในประเทศไทยเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมน็อตเดิมน็อตเดิมหมดนี่ไม่มีรอยถอดเลยรูกลมรูคมตะเข็บเดิมสวยงามนี่ตะเข็บตรงแนวแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บจึกจึกจึกแบบนี้ นะครับรูกลมนิสสันฝาโปรงต้องมีสลักอักษรนิสสันตรงนี้ก็ชัดเจนนะ แนวตะเข็บสวยงามซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้แหละจิกจิกเข้าไปต้องเป็นรอยเล็บนะสติกเกอร์ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์มอกเดิมๆไม่มีการแกะนะครับสวยงามรูกลมฝาโปรงเดิมแผ่นกันร้อนสวยมากนะฮะผ่านการใช้งานมาน้อยมากยังไม่เปื่อยไม่เน่านะครับฝาโปรงเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะฮะน็อตเดิมเดิมไม่มีรอยถอดสวยงามรูกลม เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าจะแน่นแค่ไหนอ้าวเชิญ อ่าประมาณนี้ละกันเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารดีกว่าว่าจะสวยสู้คันก่อนๆได้หรือเปล่าบ้าอ่ามาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับคันนี้อ่าขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะกุญแจธรรมดานะฮะแต่ก็มีรีโมทกันขโมยให้ มีรีโมทให้ central lock ให้เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทด้วยความรวดเร็วนะเพราะว่าอากาศร้อนมากอ่านะฮะโอเคเปิดแอร์ก่อนเลยนะครับคันนี้ข้างในก็เป็นสีครีมนะเป็นเบาะกำมะหยี่สีครีมสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะเป็นดีเซล สองจุดห้า มาด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับโอ้หัวเกียร์สวยงามดูหรูหราไฮโซระบบความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส นะถุงลมนิรภัยคู่นะคนขับหนึ่งคนนั่งหนึ่งเพดานสี ครีมนะสวยงามสะอาดสะอ้านใช้รักษามากๆกับเลขไมล์สามหมื่นโลนะครับ กระจกมองข้างนะปรับด้วยไฟฟ้านะฮะแต่ไม่ได้พับไฟฟ้านะฮะเพราะเป็นตัว E ปรับด้วยระบบไฟฟ้า มีกระจกไฟฟ้าเป็นแบบออโต้ให้ที่บานคนขับนะฮะที่ฝั่งซ้ายเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดามี central lock ให้นะครับโอเคกระจกก็มีฟิล์มมาให้แล้วรอบคันเรียบร้อยด้านหลังก็เบาะแคปก็สวยงามนะเดิมๆสีครีมนะฮะใช้ค่อนข้างรักษาเพดานก็ยังสวยงามสะอาดสะอ้านมีไฟเพดานตรงนี้มีที่บังแดดให้ตามแบบฉบับเดิมๆเลยไฟหน้าก็เดิมๆที่บังแดดก็สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับโอเคมีแอร์หลังให้ด้วยโอ้โหผมชอบจริงๆเลยรุ่นนี้มีแอร์หลังแม้ว่าจะเป็นแค่กระบะตัว E เนี่ยให้แอร์หลังมาด้วยนะเออค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยนะครับโอเคผมรีวิวรุ่นนี้น่าจะเป็นคันที่ห้าแล้วล่ะนะผมก็รู้ว่าจุดเด่นของเขาก็มีแอร์หลังนะฮะมีเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับแล้วก็ที่สำคัญให้รูชาร์จมาโคตรเยอะนะรูชาร์จตรงนี้หนึ่งรูและวางมือถือได้ด้วยแล้วก็ชาร์จตรงนี้อีกหนึ่งรูเป็นสองและชาร์จตรงนี้ได้อีกนะสามรูนะแล้วก็ตรงนี้อีก แม่สี่รูให้มาเยอะแยะเลยนะ กระบะอะไรให้รูชาร์จเยอะขนาดนี้ไม่ต้องแย่งกันนะฮะ เลขไมล์ปัจจุบันนะ สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรพอดีนะฮะ ออปชั่นด้านในนะฮะก็จะโดดเด่นในเรื่องของรูชาร์จที่โคตรเยอะนะแล้วก็มีรู ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะเครื่องเสียงก็เดิมๆจากโรงงานนะฮะพร้อมกับกล้องมองหลัง นี่เดี๋ยวให้ดู กล้องมองหลังก็เท่มากๆเลยนะ built-in ฝังอยู่ในเครื่องเล่นแบบนี้และเรียบร้อยนะฮะก็ดูสวยงามไม่เกะกะนะฮะเล่น เอ็ม พี สาม ได้เล่น ซี ดี ได้วิทยุได้ต่อ iPod ก็ได้ด้วยนะคันนี้เก๊ะก็มีแฟ้มมาให้นะพร้อมกับสำเนารถคุณจะได้คู่มือใหม่กริปเลยนะฮะสมุด warranty เช็คระยะนะมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะจ๊ะออกรถสามสิบธันวาหกหนึ่งนะออกปลายปีสองพันสิบแปดเลยนะจดมกราสองพันสิบเก้านะเดี๋ยวออกปุ๊บก็ Happy New Year กันเลยนะจากนิสสันประจวบปราณบุรีนะครับสิ้นปีพอดีนะรหัสสี เค ยี่สิบสาม คือรหัสสีเทานะยังเข้าศูนย์เช็คระยะได้ฟรีอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวผมก็เช็คระยะให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรตามเรื่องตามราวให้ท่านผู้ชมนะแต่เป็นว่าประวัติดีนะมีหลักฐานครบเช็คศูนย์ตลอดนะจ๊ะจด สองพันสิบเก้า มกราเลยนะดีเซลหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ดีเซล วาย ดี ยี่สิบห้า นิสสันลิสซิ่งผู้หญิงชื่อผู้หญิงนะแต่คิดว่าผู้ชายขับแหละมาจากปราณบุรีโอเคอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันหน่อยเท่าที่เคยทดสอบขับด้วยตนเองนี่อัตราสิ้นเปลืองประมาณสิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรโอเคใกล้เคียงรีโวใกล้เคียงอีซูซุ โอเค ที่สำคัญแชสซีแข็งมากๆเลยนะใครที่เน้นบรรทุกหนักเอาตัวนี้ไปเลยนะไม่ต้องเสริมแหนบนะฮะเกียร์ธรรมดาหก speed นุ่ม โอเค ช่วงล่างดีนุ่มนวลนะฮะ แอร์เย็นสบาย มาพร้อมกับกล้องมองหลัง ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ เครื่องยนต์แรงเดินเรียบนะฮะ โอเค ช่วงล่างก็ค่อนข้างดียึดเกาะถนนได้ยางใหม่ด้วยยางดอกยังลึกยังสวยนะ ยางปี สิบแปด นะคันนี้สภาพโอเคเลยแหละ ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยอ่าเดี๋ยวทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยอ่าว่าจะแคบสู้รถเก๋งได้หรือเปล่านะฮะ แคบสู้ Innova Crysta คันที่แล้วได้หรือเปล่าเออโอเคถือว่าสวยงามนะตีวงเลี้ยวได้ค่อนข้างแคบ พอสมควรนะฮะแม้ว่าจะเป็นรถกระบะนะเพียงแต่ว่าอาจจะทำความเร็วได้ไม่ได้มากนะก็ตามธรรมดา รถกระบะความยาวมันค่อนข้างยาว อาจจะต้องกลับรถด้วยความเร็วช้านิดนึงนะโอเค ถือว่าขับดีอ่าเป็นไงกันบ้างครับ ดูรีวิวฉบับเต็มแล้ว รถสวยจริงๆนะ ไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเมตร ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด สองจุดห้า E Cab นะฮะ Nissan NP300 Navara กระบะดีๆ กระบะพันแกร่งจากนิสสันอ่ะทวนกันอีกทีหนึ่งนะ โปรโมชั่นลดแหลกนะฮะ Summer Sale นะปกติในคลิปที่แล้วเนี่ยเราขายราคาเต็มนะ วันนี้ใครที่ซื้อเงินสดนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และพิเศษใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะลดเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ค่าจัดค่าโอนคนละครึ่งนะประกันภัยชั้นสองบวกคนละครึ่ง ใครที่จัดไฟแนนซ์เจ็ดสิบสอง งวด สาม งวดแรก ช่วยค่างวดคนละครึ่งอ่ะก็อย่าช้านะ เดี๋ยวพิเศษสำหรับแฟนๆที่ดูคลิปนี้นะฮะ ก่อนออกรถนะ เดี๋ยวเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่ลูกใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรีเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวน้ำมันเต็มถังก็เติมให้เต็มถังเหมือนเดิมนะ เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีเหมือนเดิม แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีเหมือนเดิมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเคยนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ สามหมื่น โลรับประกันซื้อคืนเต็มราคาอ่ะใครต้องการรถกระบะไปใช้งานหรือใช้กลับบ้านปีใหม่อย่าช้านะ เดี๋ยวอดอีกนะ นานๆจะมีสีบรอนซ์เงินสวยๆเข้ามา ทักกันเข้ามาได้ที่ ไอ ดี Line Official at สิบเก้า เอส พี นะฮะค้นหาแผนที่ของเรานะ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ชื่อร้าน สิบเก้า ศรีปกรณ์เลยนะ เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานครเปิดบริการทุกวันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะรถเด่นประจำสัปดาห์ผมจะพาไปรีวิวรถ สวยๆ รุ่นไหนนะ ฝากท่านผู้ชมดูแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ